สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับอาจารย์อีกแล้วครับ ไม่มีลูกด้วยเว้ยต้นนี้ นี่ต้นอะไรครับมะเดื่อไอ้มันอะไรวะต้นไอ้นี่ไอ้ เขาเรียกอะไรวะที่เป็นรูปปลาไหลอะต้นอะไรนะลืมเลย อะไรวะอะไร ชื่อไม่ออกเลย ใบคอยใบคอย นี่ครับท่านผู้ชม ใบคอยนะครับที่สีฟันได้ครับเนี่ยใบคอยนี่ต้นใบคอย ก็เด็ดให้ท่านผู้ชมได้ชมหนึ่งใบก่อน ใบคอยใบคอย ใบคอยนะครับ จานระวังสายไฟนะจาน จานต้องเอาเทียลูกอ่ะ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตะเปรี้ยวครับ กระเด็นลงตามไปเลยครับท่านผู้ชม ชาร์จเข้ามาที่ ผมเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห หลบแทบไม่ทัน อุซานี่มาทางนี้แล้วนะ มันยังย้อนมาทางนี้อีก กิ้งเป็นไงครับท่านผู้ชม มันรักคนไทยจริงๆ นี่ครับอาจารย์ฟันใหญ่เลยครับ ยังไงครับกิ้งโอ้โหต้องทายก็ต้องระวังให้ดีครับอันตราย ดีไม่ดีชักเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม รับชมอยู่นะครับ โอ้โหแน่นอน สวัสดียามเที่ยงครับอากาศร้อนปุ๊บเลยครับวันนี้ เราก็มาอยู่ที่คลองใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้แสดงว่า ยำเนื้อมันนี่กระจายท่านผู้ชม ตรงนี้มีไม่เยอะนะครับ ประมาณเรา20 ลูกได้ ยังไม่เจอต้นเป็นร้อยลูกบางต้นเป็นร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่เจอต้นเป็นร้อยต้นเป็นร้อยเมื่อไหร่จะถ่ายท่านผู้ชมได้ชม นี่ครับอาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับเหมือนเดิม นี่นะครับ ยังไม่เห็นตัวอาจารย์เลยครับทางพาบังมิดหมดเลย โหยังไม่เห็นอาจารย์เลยเนี่ย โหทางพานบัง นี่ครับเราก็ลงมาแล้วครับอาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วถึงโคนแล้วนะครับสือพื้นดินยังปลอดภัยนะครับ ไฟเฟยก็ไม่ดูดครับแน่นอน สวัสดีครับ